ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย True Daikin แอล เอ็ม จี Insurance คาตอส Toyota Leasing Thailand Smart Heart
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับรายการ Bangkok United ที วี Season สาม Together Stronger Higher ยิ่งใจเป็นหนึ่งยิ่งบินสูงครับ และตอนนี้ผมอยู่ในห้างนะฮะเมเจอร์รัชโยธินชั้น สาม ผมบอกเลยว่าหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามทองเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับสโมสรแบงค็อก ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนี่เลยครับเจ้าของร้าน สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามทอง
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยทางนี้ทางนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฮัลโหล เดี๋ยวก่อนเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือเกี่ยวกับความเป็นมาของนักเตะใหม่ตัวนี้นะฮะ
คนนี้ครับ
ของคนนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงเบรกหน้าครับไปเลยครับ ทำไมคนถึงเกลียดคุณ
ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครหรือไม่เออผมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ อ่ะผมก็ทำของผมเอง ผมใส่รองเท้าคนละสีมันก็รองเท้าผมผมซื้อ
ใช่ผมไม่ได้เอาเงินคนอื่นมาซื้อเออ
ถูกต้อง ก็
สนับสนุนโดย